สวัสดีครับ กลับมากับ Oton Craft นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Harvest Moon นะครับ อันนี้มาในภาคอะไรนะ เดี๋ยว Harvest Moon ภาค Friends of Mineral Town นะครับ ตัวละครที่เห็นเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นภาคดั้งเดิมของ PlayStation 1 นะครับ PlayStation 1 โอเค มันก็เนื้อเรื่องเดียวกันแหละ ตัวละครเดียวกัน แต่แค่ เพิ่มเนื้อเรื่องมาหน่อยนึงละมั้ง น่าจะใช่ เราไปเล่นในเลยฮะ เป็นเกมที่ผมชอบที่สุดแล้ว Harvest Moon โอ้ ชื่อของผม โอเค ชื่อนี้แหละ ชื่อผม my name birthday ก็ birth เดี๋ยวนะวะ มันฤดูหนาว โอเค อันนี้ฟาร์มก็เอาเป็นชื่อ channel YouTube ผมแล้วกัน เนาะ โอเค เดี๋ยว โอ้มันช้าหน่อย spacebar เอ้า กด spacebar หลอนละ ทำไงนะ อ๋อกดนี้ 4 นานหน่อยนะ <laughs> F ตัว F ตัว T C I F T ตัวต้น อะไรอะหมาด็อก ชื่ออะไรดีวะ ชื่ออะไรเดียหมา ชื่ออะไรอะ ชื่อนี้นั่น ชิโร่ไม่รู้พิมพ์ไง พิมพ์เงี้ยแหละ ชิโร่ โอเค ไปเริ่มกันเลยฮะ ฉากแรกมันจะนานอ่ะ โอ้ เนี่ย ตัวเรา โอ้ ภาพมันจะกากนะครับ มันเป็น ของเครื่องเกมบอยแอดวานนะฮะ ยังใช้ถ่านเล่นอยู่ <laughs> โอเค มันยังไม่มีแบตเตอรี่มา โอ้ อันนี้โทมัสนี่คือเทศมนตรีนะฮะ เขาจะมาสอบถามว่ามายังไง ได้ไง ที่นี่เมื่อ6ปีก่อนอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นฟาร์มของปู่เราถ้าจำไม่ผิด โอ้ หมามา เป็นฟาร์มของปู่เรานะฮะ มันก็เล่าประวัติเกี่ยวกับปู่เราที่เมื่อก่อนเคยเป็นเคยทำมา ปู่หรือพ่อ father mother mother นั่นน่ะพ่อมั้ง โอ้ไม่รู้อะสักอย่างไม่ค่อยเล็กเล็กเลยแบบ เล่นเอาสนุกสุดยอดมาก ปลูกผักครับขายผักทำปศุสัตว์ครับ แล้วก็มีเทศกาลด้วย สนุกสนุกสนุก มีขยายฟาร์มขยายบ้านแต่งงานจีบสาว เก็บของป่าขายขุดเหมืองแร่อัปเกรดอุปกรณ์โอ้สนุก ตกปลา โอ้หมาตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ <laughs> เราตอนเด็กแน่เลย โอ้ นอน เพวันมีอยู่ตอนหนึ่งตอนประมาณเนี้ยแหละภาษาเนี้ยแหละ มันจะร้องเพลงนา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  เพวันไม่รู้อันนี้มันจะมีว่าเอ้าเอ้ยค้างเพราะว่าผมไปกดสตาร์ทโทษทีนะ <laughs> ไม่รู้มันค้างเปล่าไม่รู้ ไปกดสตาร์ท ไปโดนปุ่มสตาร์ท Windows เจอใครวะเนี่ย ฉากแรกมันจะนานนะคุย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  ช่วงแรกๆคุยเยอะ กลับมาโลกปัจจุบันโอ้เราสูงกว่ามันอีก <laughs> อะไรเนี่ยคุยเร็วๆหน่อยสิ ดีใจกับมัน The next day โอ้ได้บังคับแล้วโอ้มันกินอาหารโอ้ เอ้ยปรับยังไงให้มันวิ่งอัตโนมัติ enter อะไรเนี่ย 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 แล้วกดอะไร select เอ้ย กดอะไร select อะ ใครรู้มั่งเดี๋ยวขอปรับปุ่มแป๊บนึงเกมมันจะค้างหน่อยนะ แป๊บเดียว อะไรเนี่ย joypad config 1 select ตัว Y โอ้โห เอาเป็น backspace ด้วย ไม่เอ้ย อะไรนะ โอเคมาต่อกัน backspace ฮะโอ้นี่ก็เป็นเมนู โอเค enter เป็น start เราไปปรับเมนูมันในเกม ปรับให้มันวิ่งปกติได้ไหมเนี่ยไม่งั้นต้องกดตัว S เพื่อวิ่งอะเนี่ย เอาของในกล่องนะฮะ โอ้โห กระเป๋า3ช่องโอ้โห เอายังไงดี เอาเคลียร์หน้าดินก่อนนะ โอเคแล้วไปเคลียร์หน้าดินกัน โอ้ยเหี้ย อ๋อ คุยครับคุณมันเองก็ต้นไอ้แม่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  ไม่ มันชวนให้มันจะพาไปแนะนำในเมืองนะฮะไม่มันนานแล้วก็ไม่อะ <coughs> ไปไป โอ้หมาโอ้ เฮ้ยตัวนี้ไงสำคัญที่สุดเราหาเงินจากมันมันเป็นคนรับซื้อของเราไอ้แซก เราต้องโยนของใส่กล่องผลวัตถุดิบ ทุก5 หรือ 6 โมงเย็นเนี่ย5 โมง5 โมงเมื่อกี้มันบอกอยู่มันจะมาเอาของแล้วให้เงินเรา เอ้ยอะไรเนี่ยทำหน้าเป็นกอริลลาเลย หมาน้อย อุ้มอุ้มอุ้ยโยนแบะ <laughs> เอาอุ้ยเอ้ย เก็บใส่กระเป๋าไหมอ่ะ อ๋อใส่เป๋า อ๋อ ไม่ค่อยชินไม่ชินกับปุ่ม อ๋อ ยังไงนะ อ๋อ โอเคนะ ผมน่าจะกดคอมโบเปลี่ยนของแล้วล่ะ โอเค ไอหินก้อนใหญ่ๆนี่คือมันตัดไม่ได้นะเราต้องอัปเกรด แล้วเนี่ยมันจะมีค่าประสบการณ์ของนี่คือเงินเราในชื่อหนึ่งหมาหัวใจ จำนวนมันจะมีบอกอยู่ข้างหน้านี้นี่คนแคะเราสามารถจ้างมาทำงานได้เราต้องให้หัวใจกี่ดวงไม่รู้1 ปีนี้ประวัติการเงินของเราฮะ เนี่ยเปอร์เซ็นต์นี่คือเรายิ่งใช้เยอะแล้วหลอดเต็มหลอดทองแดงสีมันจะเป็นสีแบบทองแดงอ่ะหลอดเต็มก็คืออัปเกรดได้เป็นแบบทองแดงผมแนะนำนะคะถ้าจะอัพแบบ ต้องเอาแบบทีเดียวเลยอะอัพทีเดียวเลยอันนี้ถ้าสมมติอัพไปทีละค่ามันก็เปลืองตังค์เปลืองตังค์เปลืองตังค์เพิ่มไปเรื่อยๆต้องอัพทีเดียวเลยแบบเพชรเลยอะแบบ สีฟ้า เฮ้ยมันมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบาย ก็มีแค่นี้ละฮะโอเค หลักๆเราก็เคลียร์หน้าดินก่อนอย่าไปทำอุปกรณ์ใส่หมาใส่สัตว์เลี้ยงนะฮะหัวใจลดหวบมั้ง เราก็เคลียร์หน้าดินก่อนจะทำที่ทำการปลูก ไม่ต้องใหญ่มากฮะเดี๋ยวเหนื่อย ไปเก็บของป่าไปเก็บของป่าก่อนเดี๋ยวเอ้ย กระเป๋าเดี๋ยว โหกระเป๋าโอเคน่าจะ อ๋อหยิบออกมาอย่างงี้โอเค นี่เราไก่นะฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาอธิบายเดี๋ยวว่าอันไหนมันเป็นเราอะไรไง เก็บเอ้ย โอ้ย โหดไปแล้วเจ้า อย่างเงี้ยลองฟัน ดอกไม้เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ให้ผู้หญิงฮะ ไม่รู้ผมจะจีบใครอยู่เลย ไม่รู้เหมือนกัน มาจะไปเรียกมันทำไมเอ้า โยนแม่งค่า ความสนิทแม่งไอ้นี่ลดตอนนี้แม่งปุ่มงงมากฮะ นานๆมาเล่นนี้ทีโหงงเลยงงกินเลย เล่นแต่เด็กเลยเกมนี้ เอ๊ะความผู้ร้อน โอ้ผู้หญิง ไอ้คุยก่อนเนี่ยโอ้ยโยโน อ้าวเป่าเต็มละมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ยหน่อไม้ไม่มีหรอ ไปขายไปขายไปโยนใส่กล่องได้เลย โยนขาย โอ้นี่คนช่างตัดไม้นะ ดูเป่าดิดุกดิกดุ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 ก โยนใส่กล่อง เอาออกไงวะ โอเค เคลียร์ต่อ แรกๆก็อย่าเพิ่งไปสนแล้วพวกผู้หญิง เราก็ หาเงินก่อน จีบสาวหาเงินอยู่แล้วโลกปัจจุบันปกติ มีเงินถึงจะจีบได้ <laughs> ไม่เกี่ยวในเกม อ้อยอ้อยว้าวโอ้ยไปโอเที่ยงแล้ว มี500นี่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เดียว ก่อนที่ร้านจะปิด ร้านค้าจะเปิดตามเวลาปิดตามเวลาด้วยนะแล้วก็ วันเทศกาลทุกอย่างทุกร้านค้าในเมืองทุกอย่างบ้านคนด้วยบางที่มั้ง มันจะปิดมันจะไม่เปิดเลยวันนั้น เอ้ยใช่ร้านนี้วะ ใช่ใช่ นั่นแหละ มีวันปิดของมันด้วยนะวันปิดมันอ่ะเอ้ย what available ช็อปอะไรแหละเคาน์เตอร์อะไรอ๋อ โอ้ผมติด เกมอื่นมา <coughs> เนี่ยของที่ปลูกได้ภายในฤดูนี้ โอ้หญ้าถุงละ500ปลูกอะไรดีอ่ะของปลูกก็จะเป็นแบบตามวันนะ ว่ามันเก็บเกี่ยวได้ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งไปเรื่อยๆวางแผนดีๆ ทิวลิป อันนี้มันในหัวไชเท้า นี่แตงกวาอันนี้ มัน อันนี้ เอา4อัน เหลือเงิน20 บาทฮะเอาไปปลูกกันเนี่ย โอเคกระเป๋าอยากซื้อมาก แพงฮะ ไปบ้านปลูกเดี๋ยวสอนทำแปลงปลูก แปลงปลูกปกติผมทำแบบ ปกติพวกคนปกติเนาะคุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเพิ่งไป โอ้ไม่คุยแล้วชิงอน แปลงปลูกผมก็ทำแบบปกติไม่เคยทำแบบนี้เลยเดี๋ยวแบบที่ผมกำลังจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมไปเห็นเคล็ดลับมาจาก ที่อื่นนะ เลยลองเอามาทำมั่งดีกว่า โอเค ระวังนะโยนสุ่มสี่สุ่มห้านี่เมล็ดหายไม่ได้เลยนะได้แต่ขี้ <laughs> โอเคตักน้ำก่อน พรวนดินจะทำแบบผมเหรอ ถ้าทำแบบสูตรเคล็ดลับเขาก็1 3เอ้ยมันจะโยนไป9ช่องอย่างนี้แล้วก็ ไงวะ จำเขามาเนี่ย ได้เงินนะ พรวนดิน ประมาณเนี้ยมั้ง มาติดหินน่ะเออนี่แหละ อันนี้ก็โยนตรงนี้อันนี้ก็โยนตรงนี้ อย่างงี้ป่าวะแป๊บนึงนะสักครู่ สักครู่ขอทวนความจำแป๊บนึงนะ มันต้องหา2ช่องดิ ไอ้หมาบ้า ถอยไป เดี๋ยวขุดโดน มันต้องอย่างนี้สิ โยนนี้ โบ โยนนี้โบใช่หรอ เนี่ยกด enter ไว้มันจะไม่เสียเวลาเวลามันจะไม่ค่อยเดิน ไปขุดใหม่ด้วยงงอ่ะ พื้นที่มันเล็กด้วย ปุ่มงงนะครับ เข้านอนเนี่ย ปกติผมปลูกแบบติดอย่างเงี้ยแหละให้คนแคะมาจ้างคนแคะมาเก็บ ถ้าผู้พืชปลูกไปแล้วอ่ะมาใจนี่นะฮะ โอ้ไอ้นั่นโอเค เราได้ตังค์มาละ เอ้ยไม่ใช่เปิดผิดโอ้งงกับปุ่มนานๆมาเล่นที ได้มา300กว่าบาท ยังไงนะ เว้นไว้2อันกลางนะ โอเค วันนี้จะนานหน่อยนะ เพราะจะทำ แปลงปลูกให้ดูว่าเป็นตัวอย่างเป็นเคล็ดลับจากหนังสือเล่มหนึ่ง <laughs> นี่มันไม่ใช่เคล็ดลับมันสวยดิ โอเคอย่างเงี้ยแล้วเราก็โอ้ย โยนเมล็ดไปอย่างงี้ฮะ ลืมอธิบายเลย ว่าเมล็ดมันจะเนี่ยมันจะ9ช่องอ่ะถ้าเราสมมติเราโยนอย่างเงี้ยมันจะไป9ช่อง9ช่องนี้เลย ไป9ช่องเนี่ย เมล็ด โอเคเรามาลดน้ำดีกว่าก่อนที่เราจะหมดแรงม้อยหลับไป วันแรกก็อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ ซื้อมาเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้อีกเหรอ พรุ่งนี้ก็ปลูก เหนื่อยตายพอดีเข้าโรงพยาบาล มันมีความพึงพอใจของ ไอ้นี่คนในเมืองเนี่ยเราต้องไปอ่านแบบศาสตร์ลึกมากต้องซื้อหนังสือหรือไม่ก็ ไปหาอ่านตามเว็บนะครับโจ๊กเกอร์เกมก็มีนะผมเคยเห็นอยู่ เคมันสองแปลงอ่ะอุ้ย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 2 ทุ่มแล้วไปนอนแล้วผีหลอก โอเคนี่ก็ เป็นการดูโทรทัศน์ ขึ้นบนขวาล่างขึ้นก็เป็นภูมิอากาศของวันพรุ่งนี้โอ้อากาศสดใสแดดแจ้ นี่ก็เป็นปฏิทิน นี่ก็เป็นกด A กด A ตกลงนะครับก็วันนี้วันที่1ของเดือนนี้เมื่อวานวันนี้ดิเป็นเทศกาลปีใหม่วัน6 โมงมิดไนท์เราปีแรกเราจะเริ่มไม่ได้ต้องรอปีหน้าคือเราต้องเล่นไปเลย เทศกาลที่จะถึงต่อไปก็วันเสาร์ที่14วันเด็กนะครับรอเล่นนะครับ <laughs> วันอะไรอะขอบคุณอะไรสักอย่างขอบคุณเทพบิดาขอบคุณเทพเจ้าอะไรไม่รู้ ไอ้จะลดทำไมอ่ะ เรา save ครับต้องคุยสมุด save save 1โอเค เราทำการ save แล้วเอ้ย save เสร็จแล้วฮะ เอ๊ะมันปรับอะไรด้วย clock button 2อ๋อเดินปกติวิ่งอ๋อไม่ต้องกดวิ่งละ โอเคเรานอนกันนะครับ เนี่ยฮะไมไอ้นี่ไม่ใช่ไมครับโอ้ยติดไมครับเนี่ยครับ Harvest Moon นะครับก็หนุกหนาประมาณนี้ฮะ ก็ ปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูเมล็ดพืช เอ้ยเอาไอวองมาหลอกขายของเราครับถ้าเงินเราเยอะมันจะมาขาย บางอันก็ถูกบางอันก็แพงนะดูดีๆบางอันก็ซื้อได้จากที่มันคนเดียวนะอย่างเมล็ดสับปะรดผมชอบมาก ซื้อโอ้ รดน้ำต่อ ไม่โดนเลยนะ เฮ้ยปุ่มผมปรับเป็นวิ่งนี่ว่ะ โหก็ว่า มันเร็ว แบบไม่ใช่เดินอะ เดี๋ยวไปปรับคืนไม่ไหว อ๋อน้ำหมดฮะ ทำการเติม เบะ หมาเอ้ยอุ้มอุ้มน่ารักน่ารัก น้ำผึ้งนี่ต้องรอเอ้ยได้ด้วยเหรอ ไม่ต้องรอปลูกดอกไม้เหรอเนี่ย อ๋อ เยสเมื่อวานลืม โอ้ น้ำผึ้ง ตอนเรามีลูกให้ลูกกินนะหรือไม่ก็นมต้มนะให้ลูกน้ำผึ้งไม่รู้ให้ได้เปล่า จำไม่ได้ ว่าลูกมันชอบอะไรบ้าง แต่ผมมีหนังสืออยู่ <laughs> โอเค มาแนะนำสถานที่วันนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านเรานะ มีเป็นเมลตู้จดหมายไม่ใครส่งมาก็เนี่ย นี่ก็เป็นบ้านหมา อันนี้ก็เป็นคอกวัวฮะ เข้าไปดูกัน คอกวัวนี่ภายในก็อย่างเงี้ย นี่คือคอกให้อาหารสัตว์มัน ให้อาหารมันเนี่ย เราอัปเกรดได้ขยายว่าเลี้ยงได้กี่ตัวอะไรกี่ตัว นี่ก็ไว้สำหรับวัวผสมพันธุ์ อาหารก็จะให้มันก็เนี่ย ในเนี้ยหยิบเอา นี่ก็กล่องขายแยกมาอีกทีแม่งลิงก์ได้ทั้งโลกกล่องขาย แล้วมาดูนี้คอกไม้ อันนี้คอกไม้ฮะ สมมติเราตัดไม้ไปอย่างเงี้ย ตัดไม้นี้ไปมันก็จะได้เท่านี้อันนึง แล้วเอ้ย โยนเข้าไป เนี่ย มันจะอยู่ในนี้ฮะ ไม้เอาไว้เอาเก็บบ้านอะไอ้8อันนั่นแหละ ขวาล่างใช่เลย อันนี้ก็เป็นเล้าม้าที่เลี้ยงม้า เดี๋ยวมันจะได้มาตอนเหตุการณ์หนึ่งจะได้ม้า เราสำรวจ มันจะมีอะไร ถังน้ำอะไรสักอย่าง สำรวจอะไรนะ ลืมแล้ว power berry หรือคนละภาควะ หลอน โอเคไหมครับ เอ้ย ไม่ใช่ไหมครับ โอ้ยติดไหมครับอีกแล้วอ่ะโอ้ย Harvest Moon ก็ประมาณเนี้ย แต่ถ้าพืชโตนี่เราเหยียบเข้าไปไม่ได้นะ นี่ก็บ่อปลาเลี้ยงปลาได้ อันนี้ก็โรงไก่ โรงเลี้ยงไก่ ไก่เราต้องซื้อเอา อันนี้เครื่องฟักไข่ฮะ เนี่ยเครื่องฟักไข่ กี่วันประมาณ7วันนะ เป็นตัวอ่อน เป็นลูกเจี๊ยบ อันนี้ก็กล่องขายอาหารก็เหมือนกับวัวเลี้ยงก็ปุ๊บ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 เอามาเลี้ยงข้างนอกได้นะ แต่ระวังหมาไล่นะ แล้วมันออกมาฟันตอนดึกๆ เอ้าอีกแล้วกดสตาร์ทหนึ่งขอโทษนะฮะ อันนี้ก็โยนข้าวโพดไปให้มันปั่นกลายเป็นอาหารไก่ได้ฮะ ดูแผนที่ เนี่ยแผนที่ โอ้ ฟาร์มเรา แล้วก็จะมีเมนูประวัติฟาร์ม map earning ก็พวกบันทึกรายรับจ่าย memo ไม่รู้เหมือนกัน กระเป๋า world map diary เอาไว้ save อะไรพวกเนี้ยเนี่ยฮะ Harvest Moon ก็ประมาณนี้ การเล่นก็อย่างเงี้ยวนเวียนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขยายของขยายฟาร์มพวกอันนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นมาอัปเดตเรื่อยๆครับ แล้วงั้นก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยว save ก่อน แคนดารี่ โอเค จบแค่นี้ครับ O'ton Craft เกม Harvest Moon ภาค อะไรนะ The อะไรอะ ภาคอะไรนะ Harvest Moon ภาค Friends of Merurian Town นะ ในเกม Boy Advance Emulator Visual Boy Advance นะครับ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ